ยกมือไหว้ซาครับเพื่อนฝูงพี่น้องชาวไทยชาวโลกกู้คู่คนครับพบเจอผมเช่นเดิมครับติดอยู่บ้านสวน คลิปนี้สานต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ สานต่อจากคลิปที่ ดักกุ้งฝอยแล้วไม่ได้อะไรเลยนะได้กุ้งฝอยมาสี่ห้าตัวนะครับ ยังไงปากท้องก็ต้องหาอะไรมาใส่นะครับหลังจากที่พลาดจากกุ้งฝอยมานะครับผมก็เลยว่า ควรจะมองหาอะไรที่มันง่ายๆที่มันใกล้ตัวดีกว่า ผมก็เลยว่า จะไปจับปลานะครับแต่เงื่อนไขวันเนี้ย เนี่ยจับปลาช่อน เงื่อนไขวันนี้คือหลักๆคือจับปลาช่อนนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำเป็นแป๊ะซะนะ นั่นคือโจทย์ที่ตั้งวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือก่อนนะครับผมกะว่าจะใช้ไอ้โง่นะครับ จะใช้วิธีการดักไอ้โง่นะครับเพื่อจะล่อปลาช่อนเข้ามานะ และใช้วิธีการ กับดักปลากระโดดจากครั้งที่แล้วนะครับ เพราะครั้งที่แล้วอ่ะเออ ล่อให้ปลามันเข้าล่อให้ปลาช่อนได้เข้ามาได้สองตัวนะผมคาดว่าคงจะใช้หลายวิธี รวมๆกัน เพื่อที่จะหวังผลนะครับ บางครั้งบางทีวิธีใดวิธีหนึ่งมันพลาดก็อาจจะเหลืออีกสักวิธีหนึ่ง เผื่อไว้ ไอ้โง่ที่ผมมีหรือลอกที่ผมมีนะครับผมได้ทำการ ดัก ปลาดุกยักษ์ในสระผมนะครับซึ่งอยู่กันมาหลายปีแล้วล่ะ จนมันตัวใหญ่มากอ่ะพอมันตัวใหญ่มากมันเริ่มจะรังควานปลาอื่นๆในสระนะ ก็ยังคิดอยู่ในใจว่า จะเอายังไงดีกับมันนะครับเพราะว่ามันเลี้ยงไว้ในสระไม่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะเพราะว่ามันกินปลาขนาดเล็กกินปลาชนิดอื่น จนปลาชนิดอื่นแทบจะไม่ได้โตเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นปลาใหญ่ที่อยู่ในเจ้าสระ ก็เลยต้องเนรเทศมันนะครับ ก็อันที่จริงก็เป็นห่วงมันนะครับกลัวว่ามันจะถูกคนอื่นจับไปกิน แต่ยังไงยังไงอ่ะเราก็คงจะเลี้ยงมันในสระนี้ไม่ได้อีกต่อไปอ่ะ ก็คงจะต้องตัดใจนะเพราะว่าปลาดุกรัสเซียพอมันเริ่มใหญ่โตขึ้นมา มันเริ่มจะสร้างปัญหามากละ แผนการของผมคือผมจะเลี้ยงปลานิลซึ่งเป็นปลาเศรษฐกิจนะเลี้ยงง่ายเพาะง่ายพวกเนี้ย ก็เลยต้องเนรเทศ ปลาที่จะสร้างปัญหาออกไปนะโอเคมาแนะนำปลาที่สร้างปัญหาเลยนะ ในลอกนี่คือปลาดุกยักษ์นะครับปลาดุกรัสเซียขนาดใหญ่ ซึ่งว่าก็อยู่กันมาหลายปีดีดักแล้วนะครับ อ่า พอเราเห็นหน้ามันมาหลายปีดีดักอะ เราก็ไม่กล้าที่จะกินมันนะ ไม่กล้าที่จะชำแหละมัน แต่ว่ามันก็อยู่ร่วมกับเราไม่ได้อะ ก็คงจะต้องเนรเทศมันออกไปอยู่ลำเหมืองใหญ่นะครับ หวังว่ามันจะมีชีวิตรอดได้นะ ฟังดูแล้วรู้สึกหดหู่แต่ว่านี่คือความจริงของ ของการเลี้ยงสัตว์น้ำ หากว่าใครที่มีปลาดุกขนาดใหญ่อยู่ในสระอยู่ในบ่อนะ หากว่าคุณจะปล่อยปลาขนาดเล็กลงไป หรือว่าคุณจะเลี้ยงปลาชนิดใหม่นะครับ มันจะกลายเป็นปัญหา มันจะคอยกินปลาเล็กปลาน้อย ล่าสุดที่ผมเห็นมันกินมันกินปลาตะเพียนขนาดนี้นะ แต่มันก็ไม่สามารถจะกลืนได้ มันก็เลยคายออกมาปลาก็เลยตาย พอมาวิเคราะห์กันอย่างเงี้ย ก็เลยเห็นรู้ว่าเฮ้ย เราคงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะ ก็คงจะต้องอัญเชิญมันออกนะ โอเค เริ่มขั้นตอนดีกว่าครับ ตอนนี้ผมได้เอาปลาดุกยักษ์สองตัวที่มีในสระนะครับ ยัดไว้ในกระสอบแล้ว คงจะต้องลาจากกันละ ไม่รู้ว่าจะได้พบกันอีกเมื่อไหร่นะ แต่ขอให้มัน ไปสู่อิสรภาพอันไกลโพ้นนะ และขอให้มันปลอดภัยจากนักล่าด้วยนะครับ เพราะว่า ข้างนอกนะนักล่าค่อนข้างจะเยอะ <laughs> โอเคครับ ยังไงไงชีวิตของเราก็ต้องจากกันนะ ไปครับ เอาปลาไปปล่อยดีกว่า ตรงนี้คือลำเหมืองชลประทานเส้นใหญ่นะครับ เป็นจุดที่ผมเลือกเอาปลามาปล่อยเพราะเป็นจุดที่ใกล้บ้าน โอเคครับ อยู่กันมาหลายปีก็ต้องจากกันนะ ในความรู้สึกในใจก็รู้สึกเศร้านะครับ เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาหลายปี ถึงคราวที่ต้องจากกันก็เศร้าเป็นเรื่องธรรมดานะ นะ ที่เหลือก็ปล่อยเป็นภาระหน้าที่ของพระเจ้าและธรรมชาติ การปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกจากหัวใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ลำบากที่สุดนะ ผมเห็นมันดำผุดดำว่ายอยู่ตรงนั้นน่ะ โอเคไปกันครับผม หลังจากที่เอาปลาดุกออกแล้วครับก็จะมีไอ้โง่ว่างสำหรับการ ล่อปลาหรือดักปลาให้เข้ามาติดไอ้โง่นะครับ ผมก็ชักจะไม่มั่นใจนะครับว่าไอ้โง่จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกกันเนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ย การทำมาหากินของคนมันเริ่มเปลี่ยนไป การใช้แผนเดิมๆมุกเดิมๆอาจจะไม่ได้ผลนะ แผนการผมก็ไม่ซับซ้อนนะครับ ผมจะล่อให้ปลาเล็กเข้าไป ให้เข้าไปหลบอยู่ตามใบมงใบไม้ที่ผมยัดใส่ในลอกนี่แหละแล้วปลาใหญ่ก็จะเข้าไป นี่คือหลักการของมันง่ายๆนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะต้องจะต้องรอคอยการปฏิบัติ และที่ตรงนี้ที่ตรงน้ำไหลออกตรงนี้เป็นที่ที่ปลาจะชุมที่สุดนะครับ เออเป็นที่ที่ทั้งปลาเล็กและปลาใหญ่จะมันจะมาชุมนุมกันที่นี่ เพราะว่า ปลาเล็กก็จะพยายามจะว่ายทวนน้ำขึ้นไปปลาใหญ่ก็จะพยายามจะมากินปลาเล็กที่นี่ หวังว่าแผนนี้จะจะประสบความสำเร็จนะ โอเคครับตอนนี้ก็หวังพึ่งโชคแล้วแหละ นะครับเข้าบ้านกัน แต่ก่อนเข้าบ้านผมก็จะเอากับดักล่อปลาของผมอะลงอีกครั้งนึงนะครับ เป็นแผนที่สอง เพื่อแผนแรกมันไม่ประสบความสำเร็จ มันต้องมีหลายๆแผนครับยุคนี้ <laughs> ตอนนี้แผนการต่างๆนานานะครับที่ผมได้คิดไว้นะครับก็เตรียมการเสร็จสิ้นแล้วล่ะ ตอนนี้ก็มีแต่ปลาเล็กปลาน้อยว่ายกันเต็มนะ เป้าหมายในคลิปนี้คือปลาช่อนครับแล้วก็จะเป็นปลาช่อนเท่านั้น <laughs> โอเคครับจากที่นี่โอเคครับจากนี้ไปก็หวังพึ่ง โชคและหวังพึ่งพระเจ้ากันแล้วล่ะ เอาไว้พรุ่งนี้มาดูกันอีกทีนะ